สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L3608 DT นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานีน่าค่ะ แล้วก็ผาน6ตาช้างนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับ L3608 DT นะคะ รุ่นฮิตที่ขายดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ รถสวยมากๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ น่าใช้มากๆค่ะ ลูกค้าสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ L3608 DT นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 679 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 679 ชั่วโมง สวยๆเลยนะคะนี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะสำหรับ L3608 DT นะคะ สภาพนางฟ้าตัวนี้ นี่ค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าดอกเต็มสภาพสวยนะคะ ยางหลังนะคะ โอตานิคู่ตัวนะคะ สภาพสวยเช่นกันนะคะ ดอกเต็มนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ สภาพดีมากๆนี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อไม่มีรอยออฟรอยดามนะคะ PTO ใช้งานมาไม่เยอะเลยนะคะ ตัวนี้รถไล่เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาพร้อมผาน 5 Heavy Plus นะคะ ใบเต็มนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ สวยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ L3608 DT นะคะยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะรถไล่สภาพเดิมๆตัวนี้ แนะนำค่ะ เป็นสินค้ามาใหม่และน่าใช้มากๆค่ะลูกค้า ควรจับจองนะคะบอกเลย ใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถโอนจองได้นะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทนะคะ 328,000 บาท ส่งให้ฟรีถึงที่มีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทนะคะ สนใจโทรได้เลย 081-913-6451 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ L3608 DT คันนี้กันเลยค่ะ ดีมากๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยอยากให้ลูกค้าได้ไปใช้จังเลยค่ะ รถสวยนะคะ แล้วก็เป็นรถไล่เดิมๆด้วยนะคะ ตัวนี้ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์นะคะ รถสวยนะคะตัวนี้